ดาราสาวตระกูลดังฉายเดี่ยวงานแต่งหมากคิม จนถูกถามถึงสามี อีกหนึ่งดาราสาวชื่อดังที่ไปร่วมงานฉลองมงคลสมรสหมากปริญและคิมเบอร์รี่ อย่างเมย์เฟื่องอารมณ์ภรรยาหนุ่มกรรชัย ซึ่งงานนี้แม่เมย์โพสต์ภาพร่วมเฟรมเจ้าบ่าวเจ้าสาวลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นระบุว่ายินดีกับน้องทั้งสองนะคะ และบอกว่าเพิ่งเห็นรูปนี้มินิฮาร์ทน่ารักดีขอลงอีกรอบ ในภาพเป็นภาพที่แม่เมย์ฉายเดี่ยวมาร่วมงานยินดี แน่นอนค่ะทำเอาชาวเน็ตหลายคนต่างสงสัยว่าสามีไปไหนโพสต์ถามแม่เมย์กลางไอจีว่าแม่เมย์ฉายเดี่ยวพ่อหนุ่มไปไหน ซึ่งแม่เมย์ก็ไม่ได้มาตอบกลับคอมเมนต์แต่อย่างใด มีเพียงชาวเน็ตที่กดไลค์อยากรู้คำตอบด้วย